ดีค่ะมาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา เล่นเกมโซล่าสมาร์ทใช่ปะ เออ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็นเกม อันนี้เป็นถ้วยรางวัล อันนี้เป็นรูปโลกกดไปที่รูปโลกด้านนี้เลยนะคะ กดไปเลย เกมโลกแตกที่ ก็เสมือนจริงนะคะ เล่นมานานแล้ว เล่นให้ดูอีกทีเดียวเนาะก็จะมีโลก จะมี ดวงอาทิตย์ ก็จะมีอุปกรณ์ เราไประเบิดโลก นี่ นี่ เป็นน้ำแข็งนะ มีคนข้างล่างด้วยนี่ อันนี้คือคนตายแล้วคนอยู่รอด ไม่อยากให้คนตายหมดบนโลกนี้ ส่วนมากน้ำแข็งจะไม่ช่วย เออช่วยนี่ช่วยให้คนตายเยอะมาก หนาวตายนะคะทุกคน เราลองเอาน้ำแข็ง เราเอาเคยเอาไฟไปยิงพระอาทิตย์นะ แต่อันนี้เอาน้ำแข็งไปยิงพระอาทิตย์ อืม พระอาทิตย์แตก ตุ้ม เออเหมือนแมกมาเลยทุกคน ในเกม Minecraft อ่ะ ก็จะเป็นหมัดม่วงนะคะ หมัดม่วงของแม่ต่อยมาเลยลูก อืมรอมันระเบิดนะคะทุกคน เออ ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะคะ มันสวยเวอร์สวยเวอร์ก็มีโลกให้เลือกหลายโลกเลยนะคะ นี่ โลกนี้ไม่มีคนนะคะ นี่ศูนย์คนศูนย์คนตายด้วย แต่โลกนี้คือโลกที่มีคนอยู่เยอะมาก แต่โลกที่มีเยอะกว่าก็คือโลก นี้นะ เอ้ย เออ ลืมไปโลกนี้ไม่มี โลกไหนนะ โลกนี้ โลกนี้ เออ เนี่ย มีคนตั้งแปดล้านคน แต่โลกนี้มีเกาะนะคะ โลกนี้มีเกาะป้องกันนะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหม เนี่ยมันเป็นเกาะป้องกัน วิธีทำให้มันแตกคือ อืม อ๋อ รู้แล้วค่ะ ต้องเอาไอ้ตัวนี้ จะทำให้อันนี้แตก แต่แตกแตกใส่ไปหลายๆอันนะ แล้วก็ ใส่ตัว ปลาหมึกกับอีหนอนนี่ แล้วก็ รัว ทำแสงเลเซอร์ใส่เข้าไปเลยค่ะ ป้องกันแตกแน่นอนโล่ป้องกันแตกแน่นอน ตอนนี้ยังไม่มีคนเสีย เอ้ย มีคนเสียไปแล้วหกสิบสามคนนะคะ ก็คือตายแล้วหกสิบสองคน โอ้ ทุกคนค่ะ ตอนนี้คือ โล่หายแล้วนะคะ ไม่มีโล่แล้วเนาะ ทำอะไรก็ได้ อ่าห้าสิบคนแล้วเนาะก็สี่สิบเจ็ดคน สามสี่ร้อยสามสิบคนแล้วค่ะทุกคน เราไม่อยากฆ่าให้มากกว่านี้เพราะเรารักโลกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการรักก็คือการ เกลียดนั่นแหละนะคะ ก็ พระอาทิตย์ค่ะ ช่วยลูกด้วย ระเบิดบ้าน โลกนี้ จะแสบตานิดนึงนะคะ อู้ยแสบตามากเลยนะคะ โลกนี้แสบตามากเลย เรา ซูมก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อืม ตูมเกิดเป็นโกโก้คัน ตูมเกิดเป็นโกโก้โค จุ๊บทุกคน โอ้ยเร่งเวลาหน่อยก็ได้ ใครเหล็กว่าง โอ้ยตอนนี้แหลกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะแหลกมากแหลกมาก ทุกคนมันจะแหลกกันไปแล้ว ตัดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ เข้าเกมใหม่นะคะ คือไม่กี่เด้งค่ะ คือไม่กี่แหลกมาก ใช่แหลกมาก <coughs> มาแล้วอ่าเราเห็นโลก มันเป็นสีแบบนี้ใช่ปะ ข้างๆอ่ะอวกาศเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย แป๊บเป็นสีอวกาศไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ นี่นี่อวกาศสีเขียวก็ได้ นี่อวกาศสีเขียวมีดวงอาทิตย์ด้วย โคตรดี จีเนียสมากนะคะอวกาศสีม่วงอู้ เกมนี้มัน genius genius มาก ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ ลองใส่ทั้งหมดปะ อืม ลองดู ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ มีแต่เธอ มีแต่เธอ ฉันปล่อยให้ห่าง มีแต่เธอ ลองไปใน อืม คนละศูนย์คนละทุกคน ฉันจะพาเธอลอยโอ้โห ดูสภาพยิ่งกว่าพระอาทิตย์อีกมั้งเนี่ย ลอยไปในอวกาศมีแต่เธอ อุ้ย ถึงขั้นโลกแตกเลยเหรอเนี่ย อันนี้ถึงขั้นโลกแตกเลยเหรอเนี่ย ของจริงของจริงอันเนี้ย โอ้โอ้ ดูค่ะ ดูข้างในค่ะแสบตามาก โอ้ฉันจะพาเธอ ขออันการุณาดูไกลๆหน่อยนะคะ ฉันจะพาเธอลอย ลงไป โอ้ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ บายเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมีโปรโมชั่นนี้ใหม่นะคะ กดตรงนี้เลย นี่คือการเพ้นสี โลกของ ตัวเองนะคะ อยากได้เป็นสีแบบ โทนยากๆเป็นสีเขียวๆหน่อย มีไหม หญ้าเป็นสีเขียว ตะวันก็เป็นสีประมาณแบบ ส้มๆ อืม น้ำก็เป็นสีแบบ น้ำเงินเนาะ สีฟ้าอ่อนๆ สีฟ้าแบบมินๆนะ ภูเขา มี คนก็มี เอามีวงแหวนหรือเปล่า ไม่เอา มีเกาะหรือเปล่า ไม่เอา มีเมฆเหรอ นี่คืออะไร อ๋อ เมฆเหรอ เอาสิ เอาเมฆ คือเมฆอันนี้คืออะไรอะ หิมะ อ๋อ อ๋อ เป็นหิมะ อืม เอาเมฆ ไม่เอาหิมะ ทุกคนโลกพังละ สร้างโลกเอง นี่มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่เอาเมฆก็ได้ ทุกคน ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปตัดกันนะ มาแวว สรุปว่า บ่เอาก้อนเมฆ ก้อนเมฆแบบนี้ก็แล้วกัน จุดนี้ก็ เออ น้ำแข็ง ไม่เอาอ่ะ อืม ปิด ปิด โอเค แล้วก็อยากให้มีเกราะป้องกันนะ โอเค แค่นี้แหละ กดตรงนี้เลย เอ้ย ตรงนี้เลย นี่ เอ้า ถ้าไม่มีคนอยู่ศูนย์คนนะทุกคน ศูนย์คนนะ เอ้ย อันนี้อะไรวะ แต่คิดว่ามันกันแน่นหนามาก ขอบใจนะโล่ที่ช่วยกันไม่ให้โลกฉันเป็นอะไรแต่ ก็หนีไม่พ้นยานตัวนี้หรอกจ้า ผู้ทำลายโลกแห่งที่หนึ่ง ดูนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ